มาเอ่ออันนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับผมนะหาแฟนไม่ได้อาจไม่ใช่เพราะดีเกินไปวิจัยอ้างหนุ่มโสดทั้งที่ไม่ได้อยากโสดมักจะมีแนวคิดเกลียดชังสตรีฮะ เฮ้ยหาแฟนไม่ได้อาจไม่ใช่เพราะดีเกินไปหนุ่มโสดทั้งที่ไม่ได้อยากโสดเนี่ยมักมีแนวคิดเกลียดชังสตรีโดยที่ไม่รู้ตัว งานเข้าและเออแต่ผมไม่ได้เกลียดชังสตรีครับผมนะ สตรีเนี่ยเกลียดชังผมน่าจะตรงข้ามกันนะครับผมนะไม่น่าใช่อะเออนั่นแหละครับผมเพราะหลายคนก็จะชอบพูดประมาณว่าโอ๊ยแบบพี่แม่งตัวดำอ้วนแบบอุบาทขี้แพ้แบบเรียกว่าไงนะงานการก็ไม่ได้แบบมีอะไรที่ดีงามพี่ดูแบบพี่ดูเพิ่งมาไม่ได้เลยค่ะเออมีแต่คนรังเกียจอะแป๊บนึงนะเอาอะไรมาตัดสินในหาใช่ไหมไม่หรอกมั้งเขาแบบมักมีแนวคิดแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นอย่างนั้นถูกปะล่ะครับผมเออมักมีแนวคิดนะครับผมนี่นะแนวคิด woke หรือเปล่าไม่รู้อะครับผมนะนะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวกับความเป็น woke ไหมอะไรไหมนะแต่ถ้าเป็นผมผมบอกเลยเลยครับผมนะคุณสตรีคนไหนก็ตามนะครับผมนะ ติดต่อผมครับผมผมไม่มีเกียรติชังแน่นอนนะครับผมนะ Please send nude เอาโทษ <laughs> อ่าได้โปรดติดต่อผมครับผมจีบตรงๆเลยครับบอกว่าอยากจีบครับปู่อะไรเงี้ยเออใครใครได้แบบว่าแบบกำลังแบบเรียกว่าเงาๆอยู่นะครับผมนะแค่อยากจะมีใครใครสักคนที่เป็นของกูรู้ว่ากูแก่แล้วนะแต่ว่าทำไงได้เอ่อทักมาได้เลยนะครับผมนะเออจะได้พิสูจน์ไปเลยว่าผมไม่ได้เกลียดชังสตรีครับผมนะแต่คุณจะเกลียดชังผมหรือเปล่านี่ก็อีกเรื่องนึงนะครับผมนะ I really want to smooch เออ I want to smash. Do you understand? Do you understand? I want to smash. Oh my god. I want to want to smash. ปุ๊บปุ๊บ คือแบบเจริญพันธุ์นะคุณเออแม่งอายุยี่สิบห้าแล้วอะถ้าเกิดกูตายไปอะยมบาลถามว่าชีวิตนี้เคยรู้รสชาติของการมีเมียหรือเปล่านี่จบเลยนะครับผมเออแย่นะเป็นอย่างนั้นนะไม่ได้ smash อะอืมถ้าไม่มีซื้อกินก็ได้ปะครับผม มันไม่ได้เป็นความรักจริงๆไงครับผมนะถ้าเป็นซื้อกินอะเออ นะครับผม
คนขับเวฟอย่างเรซจะไปมีเบาะนุ่มๆเหมือนรถเบนซ์ของเขาให้เธอนั่งได้ไง
โอ้โหคนขับเวฟอย่างเราจะไปมีเบาะนุ่มๆเหมือนกับเบนซ์ของรถเขาได้ยังไงใช่ไหมล่ะเออให้เธอนั่งอะนะ กูไม่มีทั้งเวฟไม่มีทั้งเบนซ์นะครับกูมีแต่แบบเป็นแบบจักรยานนะครับผมนะแล้วก็รถเมล์ครับผมเออผมแต่งหญิงหลอกเอาเงินกับปู่เหรอ ลองดูครับถ้าเกิดว่าใครคิดว่าแน่ครับผมนะลองดูเลยนะเออถ้าคิดว่าแน่ก็ลองดูครับผมเออเอาจริงคิดว่าแน่เหรอแต่งหญิงแล้วแบบจะหลอกผมได้เหรอเออ จะจัดให้เหมือนกับเป็นโดจินนั่นเลยแบบอะไรวะแบบมันหลอกใช่ไหมแล้วแบบก็จับมัดเอาไว้อะแล้วก็แบบจะเรียกว่านะทำจนกว่าแบบจะยอมแบบเรียกฉันว่าเป็น daddy ใช่ไหมพอเสร็จปุ๊บก็แบบว่าเอาไปแบบจะเรียกว่าแบบเออก็คือหลอกหลอกแบล็กเมลแล้วก็ให้แต่งตัวมาเรื่อยๆตอนแรกก็ให้เงินเยอะๆตอนแรกก็แบบว่าจ่ายเงินให้อะไรให้แต่ไปมาก็ทิ้งโดยไร้เยื่อใยจุดท้ายสุดก็คือแบบห่างจากตัวมาเป็นนี่ของเราไม่ได้สุดท้ายสุดก็เลยแบบเรียกเราว่าเป็นแบบตัวมาเป็นแบบโอจิสมะเป็นท่านลุงอะไรอย่างงี้เออแล้วหลังจากนั้นก็แบบว่าจะไม่สามารถห่างจากตัวของนี่เราไปได้ตลอดกาลนะครับผมนะเราก็จะเอาไอ้ตัวนั้นฟาดหน้าบอกว่าแบบเรียกสิเยกะลี บอกสิว่าอยากได้นี่เรียกสิอะไรอย่างเงี้ยเอาฟาดหน้าเอามาเออนะ daddy คะได้โปรดยัดตรงนั้นไปใส่ตัวมาเป็นแบบจะเรียกว่าแบบของผู้หญิงของหนูด้วยนะคะทำให้หนูได้รสชาติของการเป็นผู้หญิงสักทีแล้วก็แบบอ้า เฮ้ย มันมีแบบวางยาสลบแล้วก็ลักหลับด้วยนะชายหลอกแต่งหญิงเนี่ยโอ้เยอะแยะครับผมนะเออนะจับมาเป็นแบบท่าเซ็กซ์ใช่ไหมครับผมนะแล้วก็แบบว่าให้นางแบบคือเปลี่ยนนางเป็นผู้หญิงนะครับผมเออนั่นแหละฮะฉันจะทำให้ boy pussy ตัวนั้นนะกลายเป็นแบบเป็นของของฉันเองและต่อจากนี้ไปนะเธอจะเรียกร้องหาแต่ตัวมาเป็นของของฉันจนกว่าเธอนั้นน่ะก็คือจะได้แบบไอ้นี่เข้าไปใช่ไหมเธอจะไม่สามารถของคนอื่นมาแทนได้อย่างงี้ถูกปะล่ะอืมพูดแต่เรื่องแบบนี้ใครมันจะมากล้าจีบวะ เรื่องดีๆกูก็พูดได้เออให้พูดเรื่องอะไรเรื่องดีๆครับผมนะเรื่องดีๆผมก็พูดได้นะเว้ยทำไมจะพูดไม่ได้
ความรักมันมีราคาครับปู่
เออ
สามพันห้าร้อย ฟิลแฟนค้างได้ไม่จำกัดครั้งไม่จำกัดเวลา
ฟีแฟนค้างได้ไม่จำกัดค้างไม่จำกัดเวลา ไม่รู้อะครับผมนะผมมากลัวหนึ่งนะเวลาไปแบบไป อันนี้เราพูดได้เนาะเวลาซื้อ sideline อะพูดไปเลยแล้วกันนะครับ sideline นะ sideline มันมีความน่ากลัวหนึ่งคือว่าถ้าเราเป็นสายเร็วอะสายเร็วก็คือเป็นสายแบบแป๊บเดียวอะมือสัมผัสแล้วแบบว่าไหลแล้วอะเออถ้าคุณเป็นสายเร็วอะครับผมไม่แนะนำให้ใช้ sideline เพราะมันไม่คุ้มเว้ยแต่ว่าจะเหมาคืนไงซึ่งถ้าเหมาคืนมันก็จะแบบอารมณ์มันก็จะมาไม่ค่อยถึงเท่าไหร่เพราะใจใช่ปะแบบจ่ายไปแบบพันแปดอย่างเงี้ยซื้อ sideline มาใช่ปะตอนแรกก็กะว่าแบบเออจะแบบเรียกว่านานๆหน่อยสี่สิบนาทีนู่นนี่นั่นไปไปมาแป๊บเดียวแบบแล้วอะแล้วแบบแม่งจะเป็นการแบบบรรลุนิพพานอะเออผมว่าทุกคนผู้ชายทุกคนเคยเป็นนะเออ moment แบบมึงบรรลุอะแบบประมาณว่าเข้าถึงสัจธรรมอะแบบว่าพอแบบไอ้นี่เสร็จตอนแรกบอกโหแบบเดี๋ยวฉันจะทำให้เธอเป็นทาสของฉันเดี๋ยววันนี้ฉันจะแบบว่าจะเต็มเลยที่รักจ๋าเดี๋ยวจะให้คอสเพลย์แบบเป็นอย่างนี้โอ้สุดยอดมากเขาอ้วนอย่างนี้เดี๋ยวแบบจะมีเปลี่ยนท่านู่นนี่นั่นเดี๋ยวจะให้แบบโตแบบอกแนบหน้าต่างนู่นเนี่ยพอไปสักวันนึงปุ๊บแบบปุ๊บเฮ้ย ถ้าเราเอาเงินที่มาเที่ยวอะไรแบบนี้นะ ไปแบบ ไปซื้อหนังสือดีๆอ่านนะมันควรจะดีกว่านี้เนาะ ทำไมเราต้องเหนื่อยเดินทางมาทำอะไรแบบนี้ด้วย เนี่ยเมื่ออยู่บ้านกินข้าวเล่นเกมน่าจะสนุกกว่า อืมเหนื่อยจังเลย เราจะใช้เวลาแบบนี้ไปเพื่ออะไรวะ <laughs> โอ้ยใหญ่พูดเลยหลายคนเป็น
มันมีทริคครับ ถ้าจะซื้อแต่ตัวเร็วให้ปลดปล่อยก่อนหนึ่งครั้งก่อนไปแล้วค่อยออกไปผจญภัย
โธ่ moment แบบ moment นี่ moment เข้ายานอ่ะ เออ นั่นแหละครับมันมี trick นะครับถ้าจะซื้อให้ปลดปล่อยก่อนหนึ่งครั้งแล้วค่อยออกไปผจญภัยไหมฮะ อ๋อหมายถึงก็ไอ้นี่ไงให้ให้หลังก่อนเพราะว่าคือมันมีเออใช่ใช่ถูกต้อง trick นั้นก็มีก็คือประมาณว่าถ้าหลังครั้งแรกไปปุ๊บอะครั้งที่สองที่จะต่อเนื่องกันมันจะหลังยากครับเพราะว่ามันผลิตน้ำไม่ทันเออนะครับผมแต่อารมณ์มันก็จะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ถ้าเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่ามันก็เหมือนกับเอาแบบเป็นนิ้วลูดลูดเสาอะผมนะคือนิ้วนิ้วลูดรูมันก็จะไม่ค่อยมีอะไรอะจนกว่าแบบน้ำมันจะเริ่มมาอีกครั้งหนึ่งมันถึงจะเริ่มมีอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยนะเออเอายางรัดหัวไปก่อนดิโอ้เจ็บเออ กูทำเป็นเด็กปหนึ่งแล้วนะมันเจ็บนะครับผมนะเออมันจริงๆมันมียางช่วยช่วยระงับในการหลั่งอยู่นะเอาจริงนะว่ามันมีมันมียางซื้อได้อยู่มันเป็นยางที่แบบเอาไว้รัดตรงนั้นอะเพื่อให้มันหยั่งฮะหรือไม่ก็บางคนก็ใช้เทคนิคไอ้นี่ก็คือว่าถ้ามันจะหลั่งแล้วใช่ไหมก็คือบีบหัวแล้วก็ไม่ให้มันหลั่งอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอะผมสงสารคุณผู้หญิงแบบหลายคนมากเลยนะเพราะอะไรรู้ป่ะอันนี้อันนี้เราคุยแบบเป็นไอ้นี่นะเราไม่ได้คุยลามกแบบจกกระเปดอะไรยังไงนะผมสงสารคุณผู้หญิงมากเพราะว่าคุณผู้หญิงบางคนอะยังไม่ถึงอะไรเลยอะคุณผู้ชายแบบเฮ้ยพอแล้วล่ะผู้หญิงแบบ what the fuck <laughs> แบบเอาจริงผมสงสารคุณผู้หญิงหลายคนมากอะบางคู่อะมันแบบเวลาเราดูข่าวมันอาจจะฟังดูตลกนะเว้ยมันอาจจะฟังดูฮานะแต่บางคู่อะเลิกกันเพราะเรื่องนี้มีเยอะมากนะบอกไว้ก่อนไอ้เลิกกันเพราะเรื่องที่ว่าแบบแป๊บเดียวแล้วไม่เสร็จอะเออแบบบิ้วลมมาอย่างดีเลยตอนแรกบอกโอ้ยแบบสุดยอดมากแบบกำลังลูบคลำแบบโหยังกับแบบเป็นหนังแบบ erotic แบบเป็นแบบฉันนี่คือเป็นคลีโอพัตรากำลังจะโดนแบบเรียกว่าภาคเสรีภาพด้วยตัวแบบเป็นราชาอิสราเอลฉันจะโดนจับมัดฉันจะโดนแบบจับถูไถฉันแบบว่าจะเป็นทาสเซ็กของเธอวันนี้นะฉันจะไม่ได้นอนตราบใดที่บอกว่าเธอตราบใดที่เธอยังคงมีแรงมีกำลังอยู่บิ้วมาอย่างดีเลยครับผมเกือบยี่สิบสี่สิบนาทียังไม่ทันได้สอดเสียบยังไม่ทันได้แบบถูไถอะไรทั้งนั้นน่ะพอแบบเข้าไปปุ๊บแรกปุ๊บฟึบเฮ้ยพอแล้วล่ะเออเดี๋ยวไปละประมาณเนี้ยผู้หญิงก็แบบ แล้ววะบางคู่เขาเลิกกันเลยนะครับผมกับเรื่องนี้เพราะว่าแบบมันแบบไอ้นี่ไงคือมันจะเรียกว่าไงนะมันแบบเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับคือหลังเร็วต้องเป็นภาษาผมนะอะไรวะแบบเออนกนกเขาขันก่อนอะไรสักอย่างกันจะไม่ได้แล้วผมนะเออก็หลายคนก็จะบอกว่าพึ่งยาพึ่งอะไรแต่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะเรื่องยาเพราะว่ามันก็เป็นสารเคมีนะครับใช้ไปเยอะๆมันก็ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะครับถึงเวลานั้นนะครับผมนะในความเป็นจริงมันเศร้านะบอกไว้ก่อนมันเศร้านะการการมีเซ็กเนี่ยเรื่องเรื่องของการมีเซ็กเนี่ยมันแบบในวัยรุ่นนะวัยรุ่นจะมองว่ามันเป็นเรื่องแบบสนุกสนานมันเป็นเรื่องอันนี้ใช่ไหมแต่วัยผู้ใหญ่มองเป็นเรื่องจริงจังเลยนะเรื่องเซ็กเนี่ยบอกไว้ก่อนเออมันไม่ได้แบบโรแมนติกเหมือนกันในโดจินนะที่แบบโดจินนี่คือแบบว่าโหแบบมาเป็นลอยน้ำเลยถูกเวลาเขาผมนะทั้งวันทั้งคืนอะไรเงี้ยโดจินนี่โรแมนติกมากเลยมากผู้หญิงก็มีความสุขผู้ชายก็แบบว่าแบบถือว่าได้กำไรใช่ไหมเออแบบโดจินนี่คือแบบโหแบบสวยงามมากครับผมโลกในโดจินอ่ะเวลาทำกันอ่ะในความเป็นจริงอ่ะหนึ่งนาทีครับผมจบตัวผู้ชายก็บรรลุนิพพานส่วนผู้หญิงก็แบบว่าโดนทิ้งให้แบบว่าค้างอยู่คนเดียว sex toy ก็ไม่มีต้องใช้ตัวของแบบเป็นครกไม่ก็นิ้วอ่ะช่วยแต่ถามว่านิ้วมันได้อารมณ์ไหมเอาก็ไม่ใช่ไหมล่ะเออนะครับผมนิ้วก็ใช้ไม่ได้เพราะบางทีนิ้วก็แบบว่าไม่ได้ตัดเล็บมาเดี๋ยวเล็บไปเกี่ยวเดี๋ยวก็เจ็บอีกใช่ไหมเออเนี่ยนะลำบากอีกนะครับผมคุณผู้หญิงนี่ลำบากนะเพราะคุณผู้หญิงผมก็จำว่าเวลาที่แบบว่าจะไอเนี้ยเวลาที่จะช่วยอ่ะมันแบบมันไม่เหมือนผู้ชายผู้ชายมันแบบแปะแปะแปะแล้วมันเสร็จถูกป่ะแต่ผู้หญิงคือมันต้องแบบมีกระบวนการในการแบบ มันมีกระบวนการในการคลี่การคลำการอันนี้ถูกปะล่ะแล้วบางทีมันไม่ได้อารมณ์หลอกนิ้วอ่ะเออนะครับผม sex toy บ้านเรามันก็ผิดกฎหมายอีกโอ้ ชิบหายของจริงเนี่ยคนเราไม่ได้ออกกำลังกายจะได้กี่นาทีใช่ไหมครับผมนะเออไอพวกไม่ได้ออกกำลังกายแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวก็หลังเสร็จแล้วอืมพวกที่แบบออกกำลังกายเยอะๆถึงจะแบบว่ามีความอึดมีความทนทานหน่อยครับผมนะเออผมก็รู้ว่าอย่าดูถูกนิ้วผมก็ทราบอยู่นะครับผมแต่ว่าจะเรียกว่าไงคุณต้องเข้าใจ feel แฟนนะครับผมนะ feel แบบเวลาเป็นแฟนกันเวลาเป็นคู่กันอย่างเงี้ยเวลาเป็นคู่รักอะครับผมคือคู่รักมันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น skinship ถูกไหมฮะมันก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าคือถ้าเกิดว่ากูใช้นิ้วได้กูจะมีผัวไปทำไมเออคำพูดของมันเป็นแบบบางคนนะ <laughs> อันนี้ผมจะให้ซ้อนไว้นะผมเอาไป <laughs> คือผมเคยได้ยินมาเขาพูดประมาณว่าถ้าเกิดว่ากูไม่ใช้ดุนมึงอะแล้วกูจะมีผัวไปทำไมถ้ากูใช้นิ้วได้อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละฮะพอพอเข้าใจใช่ไหมครับผมนะอืมนั่นแหละนะมันมันจะเป็นอารมณ์แบบนั้นแหละเออถ้าใช้นิ้วแล้วกูจะมีผัวไปทำไมใช่ไหมอ่ะไม่ต้องมีผัวได้ถึงเวลานั้นนำไปซื้อ sex toy แถวบ้านเราก็ได้ใช่ไหมล่ะ
นี้สินะโลกถึงได้สร้างชายนักเอ็นที อาร์ มาสินะ
เออนี่สนะโลกถึงได้สร้างชายนัก เอ็น ที อาร์ มาเอานะ คือในในซีรีส์ไอการ เอ็น ที อาร์ การมีชู้กันอ่ะมันก็เป็นเรื่องของไอเนี่ยบางทีมันเป็นเรื่องของเซ็กนะมันอาจจะฟังดูแบบเรียกว่าโรคจิตนะแต่ว่าแบบ เอ็น ที อาร์ ในมังงะญี่ปุ่นอ่ะมันมาจากแนวคิดที่ว่าคู่รักอ่ะไม่สมหวังในเรื่องเซ็กอ่ะเพราะบางคนเขาแบบถือเรื่องเซ็กเป็นเรื่องสำคัญนะบอกไว้ก่อน เรื่องเซ็กอ่ะมันเป็นเหมือนกับ moment โรแมนติกมันเป็น moment การมันเป็น moment ความรักเออมันเป็น moment ที่แบบว่าได้แบบว่าได้ ได้ใช้เวลาความรักด้วยกันนะคือเซ็กอ่ะหลายคนอาจจะคิดว่าการมีเซ็กก็คือแบบว่าแค่แบบจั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 บแล้วก็เสร็จมันไม่ใช่นะเว้ยการมีเซ็กคือมันการได้ลูบคลำการมีเซ็กคือมันเป็นการได้แบบว่าจะเรียกว่าไงนะแบบได้แบบได้สัมผัสได้พยายามที่จะเล้าหรือได้พยายามที่จะเล้าโลมแบบอยู่ด้วยกันสองต่อสองเวลานั้นคือไม่มีคนอื่นแล้วนอกจากฉันกับเราอะไรอย่างเงี้ยและแบบคิดถึงสภาพจินตนาการที่แบบว่าแบบเวลาความรักในบางคนอย่างเงี้ยคือแบบกลับมาก็ทำงานก็เหนื่อยใช่ไหมครับผมนะเออกลับมาก็นอนหรืออะไรไงเวลาที่ให้กับแฟนก็ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยก็เลยกลายเป็นว่าก็ต้องใช้เซ็กเนี่ยเป็นศูนย์เป็นเป็นสื่อกลางในการที่จะพอดรักกันอะไรกันอ่ะคุณลองสังเกตดูดีในตัวออกมาเป็นแบบไอ้มังงะ เอ็น ที อาร์ หลายๆเรื่องอ่ะผัวมักจะไปทำงานแบบไกลๆใช่ไหมคือแบบไม่ได้อยู่กับแฟนอ่ะเออคือสามีไปทำงานไกลๆไม่ได้อยู่กับตัวมาเป็นภรรยาใช่ปะแล้วทีนี้พอสามีไปอยู่ไกลโดยที่ไม่อยู่ภรรยาเนี่ยภรรยาเขาก็คันได้ไงเขาก็แบบมีความรู้สึกที่บอกว่ามันขาดความรักมันขาดความรู้สึกที่แบบว่ามันได้รับความรักเติมเต็มจากตัวสามีอะไรอย่างเงี้ยสามีก็เหมือนกันนะสามีเวลาห่างจากภรรยามากๆภรรยาแบบอาจจะแบบเรียกว่าไม่เหมือนเดิมอาจจะไม่อยากจะทำเพราะว่าเหนื่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาพอดรักเวลาความรักที่มันมีให้กันก็ไม่มีก็ต้องไปหาแบบเป็นอีน้องอีสาวใช่ไหมต้องไปหา sideline ต้องไปแบบไปเนี่ยเพื่อแบบไปหา skinship แบบไปหาเป็นแบบ moment ในการให้ความรักซึ่งกันและกันอ่ะ เอ็น ที อาร์ มันมาจากแนวคิดนี่แหละมันมาจากแนวคิดที่บอกว่าแบบในเมื่อความรักในชีวิตปกติให้ไม่ได้อะก็ต้องไปมีกับเซ็กแต่พอไม่มีกับเซ็กปุ๊บสามีภรรยาก็ไม่มีเซ็กด้วยกันอีกนะครับผมเพราะว่าก็เหนื่อยก็ไม่อยากทำไม่มีเวลาให้กันอีกเลยอะไรเงี้ยพอไม่มีเวลาในการพอดรักในอย่างใดอย่างหนึ่งเลยของสามีภรรยาก็เลยต้องไปใช้เซ็กกับคนอื่นนะครับผมนะเพราะว่าการไปมีเวลาพอดรักกับเซ็กกับคนอื่นมันเป็นวิธีการที่เร็วที่สุดในการที่แบบว่าจะสามารถแบบเรียกว่าไงดีนะสามารถที่จะแบบได้ความรักมาในตอนจบอะฮะเออได้แบบสิ่งที่มันเติมเต็มมาอะไรเงี้ย มังงะชู เอ็น ที อาร์ ก็เลยแบบมันมาจากแนวคิดนั่นแหละอืมผู้ชายใช้ทริคเป็นแต่จับจุดไม่เป็นก็หมาเลยนะอ๋อแน่นอนแล้วครับผมนะจริงๆเรื่องนี้อันนี้ก็สอนผู้ชายทุกคนนะ อย่ารีบนะฮะผู้ชายหลายคนนี่คือแบบจะเป็นสายแบบจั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 บแล้วก็จบนะจริงๆผมก็สอนใครไม่ได้นะผมก็ไม่เคยทำกับใครหรอกเออดูแค่แบบเป็นสื่อเฉยๆเออสื่อประกอบการสอนเนี่ยผมดูเยอะแต่ว่าประสบการณ์จริงไม่มีครับผมนะเออไม่เคยมีเลยบอกไว้ก่อน <laughs> ถ้าไปจริงๆก็คงแบบว่าแบบ อะไรเงี้ยถ้าเป็นคนถ้าเป็นจริงๆก็คงแบบแป๊บเดียวนะฮะผมก็คงหนึ่งนาทีก็คงจบอ่ะเออถ้าเป็นความเป็นจริงอ่ะผมเลยแบบจะเรียกว่าคงไม่ซื้ออ่ะเพราะว่าแบบจะเรียกว่าถ้าซื้อก็คงแบบแป๊บเดียวมันก็คงแบบไอ้นี่นะแป๊บเดียวก็คงแบบจบแล้วก็แบบถึงเวลานั้นก็เราก็จะเล่าหรือเขาต่อไม่ได้เพราะบางทีเราจบแล้วแต่ว่าเราก็อยากจะเล่าหรือแฟนเราต่อหรือว่าแต่แต่ sideline อ่ะเวลาเขามาเขาคิดเป็นน้ำไงใช่ไหมล่ะเขาคิดเป็นเขาคิดเป็นรอบถ้ารอบเสร็จปุ๊บก็จบเลยอะไรเงี้ยถูกปะล่ะเออก็ไปเลยอะไรเงี้ยอืมนั่นแหละครับผมแต่จะค้างคืนเนี่ยแต่ค้างคืนมันก็อยู่แค่คืนเดียวมันก็ไม่สะใจเราก็อยากอยู่กับเขาทุกๆคืนอ่ะเราก็อยากจะอยู่กับเขาตลอดไปอะไรอย่างงี้ถูกปะล่ะครับผมนะใช่ไหมอืมพวกโค้ชได้เข้าปรึกษาเก่งนะแต่พอไปสนามจริงนี่เป็นหมาเลย ไม่หรอกครับผมคือถามว่าอยากไปสนามจริงไหมก็อยากไปแต่ว่ามันไม่มีให้ไป
นักการตลาดอย่ารีบรีบแล้วยอดไม่ดี
อืมนั่นแหละครับนักการตลาดนะครับอย่ารีบๆเรายอดไม่ดีเออมันไม่มีไปครับผมนะเพราะสุดท้ายที่สุดผมก็อยู่กับแนวคิดที่ว่าถ้าจะทำกับใครอ่ะเราก็อยากจะทำกับคนที่เรารักเออเราก็อยากเพราะผมรู้สึกว่าแบบผมมองว่าเซ็กคือความรักผมไม่ได้มองว่าเซ็กคือแบบมันเป็นแบบเซ็กคือการแบบพอดรักคือการมอบความรักครับผมเซ็กไม่ใช่แบบเป็นแบบเซ็กไม่ใช่แค่แบบว่า แล้วก็แบบแค่ระบายอารมณ์แบบปล่อยสารฮอร์โมนมันไม่ใช่ครับผมนะเออเซ็กมันมีอะไรมากกว่านั้นนะครับผมนะอืม
แนะนำคุณผู้ชายนะครับออกกำลังกายเยอะๆทั้งแขนและเอว
นั่นแหละฮะ
มันหนักมากตัดเล็บและตะไบให้ดีมาก
อืม นั่นแหละครับคุณเอมัสเคขอบคุณมากเลยครับต้องออกกำลังกายเยอะๆนะครับผมนะเออนั่นแหละซักคือเซ็กคือมันเป็นแบบจะเรียกว่ามันเป็นการให้ความรักเออมันเป็นการที่แบบว่าเราแบบจะเรียกว่าใช้เวลากับเขาอะไรเงี้ยครับผมประมาณนั้นบางคนอ่ะก็คือแบบว่าแบบปากแบบทะเลาะกันคุณจะเห็นนะโดจีหลายๆเรื่องอ่ะโอ้ยทะเลาะกันแบบปากแบบด่ากันแบบปากไม่ตรงกับใจนู่นนี่นั่นพอมีเซ็กปุ๊บรักกันแบบหูหวานดูดดื่มเลยใช่ไหมล่ะสามีภรรยาทะเลาะกันคืนต่อมาเนี่ยมีเซ็กกันปุ๊บกลายเป็นว่าหายคืนดีนะครับผมนะก็เป็นเหมือนเดิมเห็นไหมล่ะ คือการมีเซ็กเนี่ยมันแบบมันเป็นเรื่องของการพอดรักในมุมมองผมอะฮะเอาจริงเลยปะเออพอมันเป็นเรื่องของการพอดรักก็เลยกลายเป็นว่านั่นแหละครับผมนะเออมันก่อให้เกิดเป็นสภาวะของความรู้สึกที่แบบว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าแบบให้มันไหลๆมาแล้วก็จบใช่ไหมนะแต่ว่าแบบมันเป็นสภาวะที่แบบมันทำให้แบบคุณได้เข้าใจอีกคู่หนึ่งได้มากขึ้นอีกคนหนึ่งได้มากขึ้นนะครับผมนะมันจะมีซีรีส์แบบนี้เยอะไอซีรีส์ประเภทอะไรรู้ไหมไอซีรีส์ประเภทแบบว่าตอนแรกอะคือเป็นเสาแก้วแบบโหไม่เข้ากับตัวมันเป็นหนุ่มแว่นโอตาคุเลยใช่ไหมแต่ว่าพอพอดรักกันปุ๊บพอมีเซ็กกันปุ๊บอะพอดีว่าพี่หนุ่มแว่นเราก็มักจะมีหำใหญ่ใช่ไหมเออโอตาคุเนี่ยหำใหญ่ก็ทำน้องจนแบบกลายเป็นว่าน้องก็ติดใจตรงนั้นแล้วก็กลายเป็นรักกันแบบดีเลยใช่ไหมล่ะเออก็มีหลายเรื่องที่เป็นอย่างนั้นนะฮะนั่นแหละครับผมนะเออ